นักมายากลผู้หนึ่งมีความฝันที่จะเดินทางไปทั่วโลกด้วยบอลลูนที่เขาอยากจะประดิษฐ์มันขึ้นมา ซึ่งเขาได้เขียนแบบร่างเอาไว้แล้ว แต่ทว่ายังไม่มีเงินที่จะซื้อวัสดุมาสร้างให้เป็นจริงได้ เขาจึงออกแสดงมายากลไปทั่วเพื่อหาเงินมาสร้างมันอย่างที่เขาใฝ่ฝัน นักมายากลเป็นคนที่สง่างามมีบุคลิกดี หน้าตาหล่อเหลา และมีความสามารถทางด้านมายากลที่ยากจะหาผู้ใดทัดเทียม เขาจึงกลายเป็นที่หมายปองของหญิงสาวในเมืองมากที่สุด แต่ทว่านักมายากลหนุ่มผู้เก่งกาจจนใครต่อใครขนานนามว่า ศาสตราจารย์ ได้ตกหลุมรักหญิงสาวที่มีหมัดตัวใหญ่เป็นสัตว์เลี้ยงอย่างหมดหัวใจ ศาสตราจารย์จึงตกลงปลงใจที่จะร่วมชีวิตกับหญิงสาวที่เขาตกหลุมรัก และหลังจากแต่งงานหญิงสาวก็ได้กลายมาเป็นผู้ช่วยในการแสดงมายากล ทั้งสองตระเวนแสดงไปตามเมืองต่างๆ แต่ด้วยความที่ไม่ค่อยจะมีใครสนใจมายากลเท่าใดนัก ทำให้ทั้งสองต้องตกระกำลำบากอดมื้อกินมื้ออยู่เสมอ เธอมักจะบ่นให้เขาได้ยินอยู่บ่อยๆ แต่เขาก็ใช้รอยยิ้มปลอบใจเธอ เพราะคิดว่าอย่างไรเสีย เธอก็ไม่มีวันทิ้งเขาไปแน่นอน เพราะเขาทั้งหล่อและเก่ง
โทษทำไมฉันต้องมาทุกข์ทรมานแบบนี้ ทั้งที่ฉันยังสาวยังสวย คุณรู้ไหมความรักมันกินไม่ได้นะ
จนวันหนึ่งหญิงสาวคนรักของเขาทนความลำบากไม่ไหว เมื่อการแสดงชุดพิเศษที่เธอต้องหายเข้าไปในลังไม้มาถึง หญิงสาวก็หายเข้าไปในลังไม้ แล้วไม่กลับมาอีกเลย ทิ้งไว้แต่เพียงเจ้าหมัดตัวใหญ่ที่เป็นสัตว์เลี้ยงของเธอไว้ให้ดูต่างหน้า ด้วยความรักที่มีให้แก่หญิงสาว นับจากวันที่เธอจากไป เขาก็ดูแลเจ้าหมัดอย่างดี ศาสตราจารย์สอนการแสดงต่างๆให้แก่เจ้าหมัดมากมาย เขาสร้างพลุที่มีขนาดเฉพาะตัวของเจ้าหมัดขึ้นมา และสอนวิธีการยิงพลุให้แก่มัน จนกระทั่งเห็นว่ามันแสดงได้อย่างดีแล้ว จึงเปิดการแสดงหมัดแสนรู้ที่ยิงพลุได้อย่างแม่นยำ ทำให้การแสดงได้รับความนิยมอย่างมาก เจ้าหมัดทำเงินให้แก่ศาสตราจารย์มากมาย ทั้งสองจึงได้ตระเวนเปิดการแสดงไปตามเมืองต่างๆ จนกระทั่งถึงเมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งเขาไม่รู้เลยว่าที่แห่งนี้เป็นเมืองของเผ่ากินคน